อนุญาตครับท้ายหรือเปล่าครับผมนี่
ยังจ้า
สายเลือดได้ครับผม งามแท้งามแท้
อะไรก็จ้ะ พ่อบอก
มีสายเลือดบ่ครับ โอ้ยสายพันธุ์
พ่อสายพันธุ์หยังก่อน
งามแท้
ประกันรับซ้
ล่ำซ้ำอืมแข้งขาดีเนาะ โอ้กับโครงสร้างใหญ่หนาตึกกับผมน้ำดีนะครับเด้อน้ำเพิ่งดี
แม่นจ้ะ ใหญ่ เฮ็ดแม่บอกได้
ครับ ได้จักเดือนครับผม
ได้สิบเจ็ดเดือนจ้ะ
สิบเจ็ดเดือนเนาะครับขาขาวปักเป้ากว้างดีนะครับเด้อ หัวกระบาลหนาครับผม ข้อใหญ่ก็ตันดีขวัญรอบโตเลยขวัญมงคลครับผม ขวัญทุ่นขอบเปลือก ขวัญหับเพิ่นหับท้องครับผมหนาครับหนังหนาหนาครับผมสายอ่างสายหนา ล่ำซ้ำนะครับซ้ำซ้ำหางงามดีครับผม เล็บแข้งเล็บขาดีหางบ่ดอกครับหางเปดีครับเด้อหลังกับเปท้ายบักนาวตัดราคาครับผมนี่
เปิดเจ็ดสิบห้าจ้ะ
เจ็ด เจ็ดหมื่นห้าราคาต่อรองได้บ่พอ
ได้ครับ
ต่อรองได้นะครับเนาะเจ็ดหมื่นห้านะครับเด้อ
เดี๋ยวที่มาส่งเลยทั่วภาคอีสาน
เออตัวหลังเปปันแป้นปีกครับผม สีเหล้าสีเหล้างามเนาะครับเนาะสีเหล้าสีดีแข้งขาดี ครับผม เจ็ดหมื่นห้าโทรมาจริงกังสอบถามได้ตัวนี้ไรเนี่ยพ่อตัว
ตัวนี้ห้าสิบเก้า
ห้าหมื่นเก้าราคาสำหรับผู้ทุนหน่อยเนาะ
ครับ
ได้ครับเกษตรกรจับต้องได้นะครับเด้อห้าหมื่นห้าหมื่นเก้าบ่พอ
อืม ครับราคาเปิด
อืมครับแข้งขาดีปกข้าวกับกว้างดีความสูงหลายไปเลยเนาะ
สูงมาติดเขาเสียเขาร้อยสามหรอบ่
ร้อยสามสิบเลยเนาะ
แม่น
ครับวัดรอบโตเลยคนดีคนมงคล
แม่น
ตัวนั้นสูงหลายไปเลยลืม
กะทิพ่อพ่อกันล่ะพ่อพ่อกันรุดกันเนี่ย
ร้อยสามสิบ
แม่น
เนาะ ครับ ราคานี่ก็ จับต้องได้ราคาต่อรองได้ฝากเบอร์โทรให้พอ
ครับ ศูนย์เก้าแปดหนึ่งหกสาม
ศูนย์เก้า
เจ็ดสองเจ็ดสี่
ไปเอาเพื่อได้ครับผม
โพชัยครับ
โอ้ใช่นะครับเนาะ
ครับ
โทรมาจริงจังสอบถามได้มีรถรับส่ง
มีครับ
หอดบาทหอดซองคือเก่านะครับเนาะ
ครับ
เขาเปิดดีหนาดีนะครับเด้อ โอ้ เจ็ดหมื่นตัวนี้เจ็ดหมื่นงามดีครับผม ถือว่าใส่ได้ถือว่างามครับผม
เกี่ยวยายพร้อมแล้วพ่อ
โคไส้โคไส้บ่ครับผม
อยู่โพชัยจ้ะ
ครับผมควายงามๆตาดี เขาเอิ้นตาหยังก่อน ตาอีหยังค่อยนี่ ตานกเป็ดน้ำเหมือนตานก
เออตานกเป็นน้ำ
อืมตาปลาดุกก็มีเลยตาไก่ก็มีเลยนก กล้วยเรียกเชือก ตาแต้มแก้มจ้ำชัดเจนครับผม ขอราคาไหมครับผม
นะ
ราคาเท่าไหร่ครับเจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่นห้า
เจ็ดหมื่นห้าต่อรองได้ครับผมโอเคครับมันๆครับผม
แม่นจ้ะ
โตครับผม
สองตัว
ยังอยู่ที่
สองตัว
โอ้งามเลยลูก
งามอยู่
สายเลือดได้ครับผม
สายเรียนว่ากัดเก้าเจริญ
ก็เจริญโอ้เปิดไลน์ในผล
เปิดมันหกหมื่น
หกหมื่นต่อรองได้นะครับเนาะ
ต่อรองได้
กว่าคนเดิมนะครับเด้อนนเทียง ถือว่างามถือว่าใส่ได้กล้องก็สามสี่กล้องเหมือนกัน
หากล้อง
อ่ากล้องบักเป้านี่ครับผมบักเป้ากล้องดีอ่าแต่ลูกเก้าเจริญ ราคา
ราคาห้องหกหมื่น
ต่อรองได้เบิดมือบ่ดอกเนาะอ่างบ่ดอก
ต่อรองได้บ่
ครับผมความสูงประมาณ โอ้สายอ่างครับผมชิ่งดี เล็บแข้งเล็บขาหางบ่ดีนะครับเด้อ ละเอียดจักหน่อย คอมเมนต์มาพี่น้อง ได้อาจจะว่าได้ดีปานใดปานนี้มันฝนตกคือพอก ช่วยกันหลายแหย่กัน งามๆถือว่างามใส่ได้ครับพ่อหกหมื่นต่อรองได้ควันดีนะครับเด้อของมังคน อื
เท่าไหร่แม่
ม ลอง
ต่อรองได้
สายอ่างสายอ่างครับผม
เก้าเจริญ
ก็อาจคนเดิม
ให้เต้าอ้อยมา
สนใจโต๊ะท่อได้ครับพี่น้องสนใจจริงกังได้นี่ตัวหนึงบ่ครับ
อ่า อันนี้มีตัวนึงค่อยเถอะ ค่อยปลูกค่อยดอน
กล้วยดอน
หา
เท่าไดครับ
เจ้าหาห้อง
สองหมื่นห้านะครับสองหมื่นสองหมื่นห้า
อ่า
ครับผมราคานี้ต่อรองได้ครับราคาเกษตรกรจับต้องได้ เศร้าหาเศร้าหาครับพี่น้องพออาจคนเดิมนนเที่ยง ขอบคุณมากครับพ่อครับผม สวัสดีครับผม ห้อยอย่างน้อยเนาะ
ห้อยแล้วครับ
อืมราคาครับผมนี่แม่ลูกลูกแม่ลูกผู้ลูกโคบ่
ตะพุ่นตะพุ่น
ความสูงหลายไปเลยครับคุณใหญ่ครับแต่
สามสิบบวกเนี่ยแหละครับ
ตาเต็มเนาะ
ครับ
สามสิบบวก เหามีนะครับเด้อแถมเหาพร้อม อืมบ่มีตำหนิหยังเด้อครับเด้อลูกผู้ ลูกผู้ครับ ประมาณเดือน ราคาเกษตรกรราคาสำหรับผู้เงินหน่อยได้แม่ลูกอย่างดี ต้องว่างอยู่เนาะพ่อเนาะ
ต้องว่างครับลูกคนได้เดือนเดียว
อืมครับผม ผู้ขายก็หิวข้าวเลย <laughs> ยืนกินข้าว ให้ดูว่าขี่มอไซค์กิน ผมมีเวลา ขอราคาไหมครับพ่อ
สี่หมื่นเก้าครับ
สี่หมื่นเก้านะครับเนาะ
ราคาขายสี่หมื่นเก้าเนี่ยห้องกันห้าหมื่นกว่า
เล็บแข้งเล็บขาดี
ดีหมดครับ
แถมเหายังดี
อืมแถมเหายังดีเลย
อยู่บ้านไหนครับผม กล้วยเฮา
กันทรวิชัยครับ
ตลาดวิชัยนะครับเนาะ ฝากเบอร์โทรหน่อยพ่อ
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
แปดเจ็ดสาม
แปดเจ็ดสาม
ห้าหก
ห้าหก
เก้าหนึ่งศูนย์
เก้าหนึ่งศูนย์ โทรมากินกังสอบถามเลยครับผมสี่หมื่นเก้าต่อรองได้เบิดมือเพื่อเก่าครับผม ขอบคุณครับ น้อยมีมาอีกบ่เมื่อนั้นเท่าไหร่ก็
เมื่อนั้นสิบสอง
ตัวนี้สิบสอง สิบสาม กล้วยแคะบ่ กล้วยแคะตัวผู้สิบสอง สิบสองครับเด้อ แม่ติดคนเดิมเบอร์เตอร์ไต่คลิปตัวนี้แล้วนะครับผม
ตอนนี้เศร้าเจ็ดนี่
เศร้าเก็ดเศร้าเก็ดครับผมเล็บแข้งเล็บขาดีต่อรองได้เหลือสองตัว ความสูงประมาณร้อย สิบห้า อันนี้ก้อยแคะหมื่นสองนะครับหมื่นสองโทรมาแม่ติดคนเดิมครับผมขอบคุณมากมากครับแม่ครับผม ตัวนี้ก็งามเนาะหน้าผากดีครับบานไงเขากลมริ้วอยู่ครับผมได้จักปีครับพ่อนี่ สิบห้าเดือนลูกสายเลือดได้ครับผม เล็บแข้งเล็บขาดีบกเข้าไงครับผมกล่องข้อตาเต็มแจ่มจำชัดเจนลูกลูกสายได้ครับผม
เพชรเจริญครับ
เพชรเจริญ
ครับผม
โอ้ เพชรเจริญเพชรอุดรมันคล้ายๆกันเนาะ
เพชรเจริญกับลูกเพชรอุดร
ปลายหูดำปลายหูฟอนล่ำ หูดำปลายหูดำหูฟอนล่ำ มันเป็นยังไงเจ้าว่า
มันเป็นตำราของเพิ่น
หนึ่งตลาด
เพิ่นเป็นผู้เข้าเว้า
เออเพชรเพชรอุดรเขาว่า ปลายหูดำปลายหูฟอนล่ำ ความสูงประมาณร้อยสามสิบบ่พอ หางดีหางงามนะครับเด้อไทยบางเน่าตัด สูงได้ร้อยสามสิบบ่พอ อืมเปียดแม่งามๆครับสายพัฒนาเอาไปต่อยอดราคาครับพ่อ
สิบห้าครับ
แสนห้าเนาะครับเนาะแสนห้าต่อรองได้ เอามาจากตัวครับผม
มาตัวเดียว
ฝากเบอร์โทรหน่อยพ่อ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์ห้าเจ็ด
ศูนย์ห้าเจ็ด
สามศูนย์เก้าแปด
สามศูนย์เก้าแปด
ครับผม
โทรมาเด้อพี่น้องกิ่งกังโยมเพื่ออะไรครับผม
น้ำมนต์ครับ
น้ำมันนะครับเนาะโทรมาโทรมาครับพี่น้อง อยู่โรงน้ำบ่
ครับครับ
เจ้าเจ้าอยู่โรงน้ำบ่ โอ้ครับผม หน้าตาดีบักเผาแสนห้าต่อรองได้ครับผมโทรกิ่งกังสอบถามได้เป็นเบื้องหน้าคอก็ได้เนาะหน้าฟาร์มก็มีหลายตัวบ่พอ ขอบคุณมากครับผม โอ้ใหญ่เงี้ยวันนี้แล้วนะครับผม
แสนสองครับ
ตัวละแสนสองครับ
ตัวหนึ่งแสนสาม
ตัวนี้แสนสาม
ห้องดิราคาห้อง
ห้องราคาห้องห้องบ่ครับผม
ห้องภูเขาไฟเจ็ดเดือนกว่านี่ต้องเก้าเจริญเจ็ดเดือนเดือนกว่ากัน อันนี้ร้อยสามเจ็ดอันนั้นร้อยสามเก้า
นี่ร้อยสาม สามเจ็ดนะครับเด้อความสูง ท้องจักเดือนครับผม
เจ็ดเดือนกว่า
เจ็ดเดือนกว่าครับมีใบมีหลอดเนาะ
นี่ครับ
แข้งขาดี กับนมสีเต่านะครับเด้อเล็บแข้งเล็บขาหางเงาหางงามไผ่ปักเน่าตัด โอ้ครับผมหลังเปเลดเฟด ร้อยสามสิบเจ็ดบ่ครับความสูง
เมียนตัวนั้นสามเก้า
ตัวนี้ ตัวนี้ร้อยสามเก้านะครับเด้อ
อันนี้
ภูเขาไฟได้จักเดือนครับ
เจ็ดเดือนกว่ากันครับ
เล็บแข้งเล็บขาดีครับ อกบักเผาใหญ่ นมงามนมสีเต่านะครับเด้อ สวยครับผม ได้ลูกมาจากตัวแล้วครับผมเนี่ย
อันนี้ตัวสองในสองอันนี้น่าจะทั้งหมดสามกับสี่นี่
ตัวสอง หนึ่งสามสี่ครับ ซื้อสองได้สอง ซื้อสองแถมสองนะครับเด้อซื้อหนึ่งแถมหนึ่งครับผม ทั้งหมดอยู่นี่หนึ่งตัว หนึ่งหัวใจ หนึ่งชีวิตหนึ่งหัวใจนะครับเด้อซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ตัวนี้แสน
แสนสอง
แสนสองนะครับเนาะแสนสองตัวนั้นแสนสาม
แม่น
ความสูง
ร้อยสามเก้านี่ร้อยสามเจ็ด
ร้อยสามเก้าร้อยสามเจ็ดท้ายบักเน่าตัดครับผมเบิ่งอ้อมโต ครับงามๆสวยๆครับผม ท้ายดีหลังเปิดดีนะครับเด้อ ครับน้ำเลี้ยงดีครับสายโพ่นสายอ่างเด้อครับเด้อ สายพ่นสายอ่างครับหน้าหนังตาปุ๊บโอ้หน้าตาครับผม ว่าเป็นกล้วยสายพันธุ์อุดรมาแต่ไสครับผม
เขาวงตัดสินครับ
ก็วงการศิลป์นะครับเด้อ ฝากเบอร์โทรเนี่ยไอ้
ศูนย์แปดแปดครับ
ศูนย์แปดแปด
หกหนึ่งหกครับ
หกหนึ่งหก
ศูนย์เจ็ดห้าเก้าครับ
ศูนย์เจ็ดห้าเก้าเขาวงนะครับเด้อกิ่งกลางสอบถามได้ครับผมบักเผาใหญ่แท้โอ้ครับถือว่าสวยถือว่างาม ราคาจับต้องได้ต่อรองได้ทุกบาทเนาะเนาะต่อรองได้เบิดมือ
แม่นครับ
ครับมีรถรับส่ง
มีรถรับส่ง
ครับผมขอบคุณครับผม
ไปส่งเองเลย
ถึงบ้านถึงซองคือเก่าเนาะ ครับผม เปิดร้านเลยครับผมตัว งามๆราคาครับผม
เปิดไว้สามสิบเก้าจ้ะ
สามหมื่นเก้านะครับสามหมื่นเก้าแม่สาวหน่อย ได้จักพอปีไปครับผมนี่
ประมาณนี้ละจ้ะ
ปีหนึ่งครับเด้อสามหมื่นเก้าราคาเกษตรกรสำหรับผู้ทุนหน่อยครับผม สำหรับผู้ทุนหน่อยนะครับเด้อผู้ทุนหลายก็สนุกซื้อ ครับความสูงประมาณร้อย เก้าได้เนาะ
ประมาณร้อยยี่สิบได้
ร้อยยี่สิบครับผมมีสายเลือดบ่ครับ
วัดไซค่ะ
พอพุ่มฝูงบ่ครับ
จ้ะ
ประมาณพอพุ่มฝูงนะครับเด้อเพื่อนบ้านนะครับเด้อตาแต้มเลยครับเด้อ
กล้วยบ้านๆขาแต้มแก้มจ้ำ
ตาแต้มแจ่มจ้ำครับผมสามหมื่นเก้าผักเผาใหญ่
ข้าวใหญ่แข้งขาใหญ่เล็บใหญ่
แข้งขาดี ครับ บ่อถกบ่อถอนสามหมื่นเก้า เอามาจากตัวครับมื้อนี้
บ่มี เอามาตัวเดียวนี่แหละจ้ะ
อืมดูค่อยเฮาจะเพื่อได้ครับผม
เขาวงจ้ะ
เขาวงฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
เก้าสองหนึ่ง
เก้าสองหนึ่ง
แปดห้าสามเก้า
แปด แปดยังก่อน
แปดห้าสามเก้า
แปดห้าสามเก้าครับผม โทรมาจริงกลางสอบถามได้ครับผมเกษตรกรราคา นี่จับ ต้องได้ครับผมราคาเกษตรกร แหมเฮาจักหน่อยหางบ่ท่านพัวเนาะ หางบ่ท่านดกปานใดครับผมขอบคุณมันๆครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณมากๆครับที่รับชมสวัสดีครับทุกคนทุกท่านครับ